เอ้ย แม่ สบายเลยเราเนี่ยอยู่มา20 กว่าปีแล้วบอกจะพามาเป็นนักร้องไม่ดังสักทีเสียงเราก็ดีนะ พี่หนุ่มสุรินทร์ หลงรักยุพินบ้านดอน ใช่พี่จะมาหลอกหลอน สาวบ้านดอนสุราษฎร์ธานี เนียนเปาะมันปลื้อ แม่ดอกบัวที่อยู่ในสา จะบานคอยพระ คอยพระ พระ โอ้นี่4 ทุ่มแล้วพระหลับแล้ว หลับแล้วหลับ
ไม่กวาดบ้าน
เพลงนี้ขอมอบแด่คุณชื่อเจี๊ยบ
ไปเห่าที่อื่นไป ทำความสะอาดไปเอากระเป๋า สายลับไปเก็บ
กระเป๋าอะไรอาจารย์
ไม่เล่น จะเล่นทิ้งๆของๆ
กระเป๋าสายลับ
ไม่เล่นไงแค่เล่นแค่นี้
มันกระเป๋าอะไรอะ
ก็บอกแล้วไงไม่เล่นเล่นเท่านี้ เอากระเป๋าสายลับไปเก็บ
จะมาเล่นเท่านี้น้องๆทางบ้านเด็กๆทางบ้านคนดูทางบ้านเขารออยู่เนี่ย
มันเป็นมุกสปช.
สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต
ใช่
ก็เอาสักหน่อยนึงมาโถไหนๆฮาเมื่อกี้เด็กๆฮาแล้ว
ไปเล่นแล้วเกิดมันไม่ฮามันอาย เข้าใจเปล่าคือทิ้งให้เป็นปริศนาไปเลยไอ้ปากควายตรงเนี้ย
เอาก็ทำนี่อาจารย์ผมถามอาจารย์จริงพูดก็พูดนั่งเลย
ตกลงเล่นไหมเนี่ยกระเป๋าสายลับเนี่ย
อ้าวแล้วอาจารย์เล่นมา ผมรออาจารย์อยู่เนี่ย
เอาปะล่ะ
อาจารย์มั่นใจปะล่ะ
แต่มาขนาดนี้แล้วมันก็ต้องเล่นกันละ
โอ้ต้องเล่นแล้วมั้งอาจารย์หนังหนึ่งอาจารย์ก็ได้ตังค์นี่
เฮ้ยอย่าไปพูดถึงเขา
ไม่กับหม่ำโดนกับโดน
ใช่
โอ้ไม่ถึง3 วัน เกือบ50 ล้านแล้ว
ใช่พอทรานส์ฟอร์เมอร์ปั๊บหยุดเลย
ก็ผมบอกอาจารย์แล้วหนังเรื่องนี้ให้เอาหุ่นยนต์สัก 2-3 ตัวไปใส่
เอามายิงแสงเลเซอร์ให้ดูเหรอ
หนังก็มีหุ่นยนต์
เดี๋ยวดูหนวกหูเนี่ยก้องแกงก้องแกงปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊ก
แหมที่กองแกงกองแกงปอกแป๊กปอกแป๊กนี่บ้านก็เปิดบ่อนไฮโลไม่เสียงดังไงล่ะ
อะไรอ่ะ
ลืมไปอาจารย์ นี่อาจารย์ผมไม่อยากเป็นนักร้องนะ
กระเป๋าสายลับเหรอ
เอาสิ อาจารย์อีกทีหนึ่ง แล้วแต่อาจารย์นะ ผมก็ไม่รู้ด้วยล่ะ
เอากระเป๋าสายลับไปเก็บ
เอ๊ะกระเป๋าอะไรครับอาจารย์
กระเป๋าเจมส์บอนด์นั่นไงตัวเลยไม่อยากเล่นไง มุกเนี้ยไอ้พันมันเคยเสนอมาทิ้งแล้วแต่มัมออเตะนี่มุกนี้แหละ แต่เราก็ยังไม่เข็ดเราก็ยังอยากจะให้มันฮา
สัตว์สาดไปอาจารย์เหมือนทอดแหนะไปหาปลาเนี่ยมีแหอันหนึ่งอะเราจะรู้ไหมหว่านไปจะได้ปลากี่ตัว
เองความคิดเองก็ดีเว้ย
อ้าวนี่ก็ทอดไปเรื่อยๆได้ก็ไม่ได้ก็ไม่เอาไม่ได้แล้วก็ทิ้ง
ได้ก็เอา ใช่
ได้แล้วก็ทิ้ง ผมอยากเป็นนักร้องเหมือนคนอื่นเขาบ้างอาจารย์ไหนบอกจะปั้นผมอ่ะ
เองมันเสียงมันยังไม่ได้
ทำไมอาจารย์อย่างไม้วิรมพรอาจารย์ก็แต่งให้เขา
เฮ้ยเอา
ตายอรไทยก็แต่งให้เขา
เอกพันธ์ไปเก็บ
อาจารย์จ้าง
จึงไม่อยากเล่นแล้ว วันนี้มันเป็นอะไรวะ ลืมไหว้พระไหว้อะไรหรือเปล่าวะ
ไม่เกี่ยวกับอาจารย์
มันน่าจะได้นะ เอาเอกพันธ์ไปเก็บเนี่ยมันน่าจะได้เนี่ย เอางี้คนที่จะร้องเพลงเนี่ยมันต้องมีคีย์ของตัวเอง ลองตั้งเสียง A minor ดิ
เฮ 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 เฮ
นี่ขนาดตั้งเสียงยังตั้งไม่ได้เลย
ผมก็ร้องได้หลายแนวนะอาจารย์นะ
เหรอ
เอกราชผมก็ได้นะ
เอกราชได้เหรอ
ได้
ไม่ต้อง นั่งแล้ว
เอาแบบเพราะๆเลยนะ
เอาแบบนี้
คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำกลับบ้านตอนค่ำเห็นเพียงห้องเปล่าใจหายนี่ กระดาษแผ่นน้อย
คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำ
โอเคป่ะ
กลับบ้านตอนค่ำเห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย กระดาษแผ่นน้อยมันต้อง
กระดาษแผ่นน้อย
โอ้ย เพลงอื่นสิ
รักมาปี
เดี๋ยว A minor ดิติงแตงติงแตงแตงแตงติงแตงติงแตง
ใช่เลย
แตงติงแตงติงแตง
ติงแตงติง
ติงแตงติงแตง ติงแตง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  แตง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 
มันจะดีอยู่แล้วอาจารย์อะไรก็แก๊กก็แก๊กอะไร
นี่ไง
อ๋อนี่เป็น
ร้องแล้วมันต้องมีสนุกไปด้วย
โอ้เหรอ
ถ้าไม่สนุกมันจะไม่นั่น เองมันต้องร้องมันขยัน เข้าใจว่า ถ้าเองไม่ฝึกเนี่ยนะ มันจะ
อาจารย์
เขาเรียกว่า
อาจารย์สวัสดีครับ อ้วนขึ้นเยอะเลยเนี่ย
อาจารย์อยู่นี่
ก็นั่นอาจารย์อยู่นี่ผมถึงมาไง นี่นักร้องโอ้โหนักร้องใหม่เหรอเนี่ย ทำไมเอาหน้าตานี้มาปั้นอ่ะอาจารย์ จะอนาคตดังได้ไงเนี่ยฮะ
อาจารย์อยู่นี่
ก็รู้ไงอาจารย์อยู่นี่ผมถึงมาหาไง เส้นทางบันเทิงเส้นทางนี้ไม่เหมาะกับมึงหรอก ไม่มีสมาคารวะไง
อันนี้
อย่ามา
รูปอาจารย์ป่ะ
อาจารย์ ตอนนี้ยังไม่อ้วนเลยเดี๋ยวนี้
อาจารย์อยู่นี่จะบอกว่าอาจารย์อยู่นี่
อาจารย์จำผมได้เปล่าอาจารย์
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เป็นคนน่าคบมากเลยนะ
ไม่เจออาจารย์ตั้งหลายปีที่ดักอาจารย์
ดีค่ะ
ผมพาเด็กผู้หญิงคนนี้มานะอาจารย์นะ อาจารย์ฟังให้ดีนะ เฮ้ยอาจารย์
ดีป่ะเราเสียงดีป่ะ
แก้วเสียงนี่ปิ้งเลย ฟังนี่เราหูกระดิกปิ๊บเลยนะ
คืออีเนียงเหรอ
จ้ะ
เนียงเฮ้ยไม่ไปเอาน้ำมาให้แขกกินเลย
ใช่ใครอ่ะ
เรียกใครเนี่ย
เอ้า
เรียกเนี่ย
ไม่รู้นะ
เฮ้ยนี่
คือก็เรียนลูกศิษย์อย่างนี้แบบนี้แล้วบางครั้งก็แล้วแต่
ตอนนี้ถ้าไม่ใช่เพื่อนอาจารย์นะผมบอก ตรงไม่ถูกกับตาแค่นั้นเอง
โอ้เก้าอี้
มองอะไร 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 บ้านอาจารย์เนี่ย
ไอ้พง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 น้องรัก
นี่เพื่อนอาจารย์นะไม่ใช่เพื่อนอาจารย์ไม่ออกที่นี่นะออกก่อน
พ่อเพื่อน
อยู่วงสนคีรีจำได้ป่ะ
อ๋อพ่อเคยเล่าให้ฟัง
ลูกอาจารย์ลูก
อาจารย์ปอตำเป็ดอ่ะ
นี่ขนาดเพื่อนพ่อทิ้งเลย
เร็ว ชื่ออะไรนะ
ไอ้พงไง
ผมต่อยพ่อนี่หว่า ใช่ป่ะ เอาป่ะ
เมา
เออ
วันนั้นเมา
ว่าพ่อมาต่อยพ่อป่ะ
วันนั้นเมาเข้าใจผิดเคลียร์กันแล้วเคลียร์กันแล้วขอโทษกันแล้ว
โอ้นี่พ่อพูดใส่นึกแล้วเชียว
ผมว่าผมกลับดีกว่ามั้ง
เฮ้ย ไหนก็มาแล้วให้มันจบไป
ก็อยากจะให้ พี่ได้ฟังเสียงมันหน่อยลองปั้นสักคนหนึ่ง
ไหนเนียงลองร้องให้ฟังดิ
ลม เย็นไทยเอ็นไว้
เดี๋ยวลูกคอเองมันลองดาวมันดอนให้เขาฟังดิ
กลุ่มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันคนละจน แม่น่าละมน จึงไม่ละมอง
วันนี้เองดีว่ะลองสอนเพชรให้น้องเขาฟังสอนเพชร
ตุ้มแตงบุญตา สุดาวันดี วันนาชวีอาลีสาลาย
เองลองร้องเพลงไวแล้วก็เต้นให้เขาดูด้วยที่เพลงชายเมืองสิงห์เพลงเร็วๆนะ
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร
ไม่หัก
จดหมายใครใครส่งมาถึงเธอ แต่พอเล่มเห็นฉันเป็นคนเธอรักเธอหลงเธอจงไม่เจียมเนียมอายอ่านจดหมายใจหาย
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันมีท่าเต้นใหม่ๆด้วยเฮ้ยนี่
นี่ครับพี่
ได้เดี๋ยวพอจะได้
เอาลองดิ
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร จดหมายใคร ใครส่งถึงเธอ
แกเสียงมันดีอยู่นะ
แก้วเสียงใช้ได้หน้าตาใช้ได้
ถ้าตั้งชื่อจะตั้งชื่อว่าไงดีวะไอ้พงษ์
สำเนียงเสียงพริ้ว
โคขุนโพนยางคำ
นักร้องบ้านชื่อโคขุน